มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย อืมอึดอัดเหรออึดอัดเหรอ ดื้อด้านจริงๆเลยทำไมนะ แกไม่ตามพ่อแม่แกไป มาจองเวรจองกรรมตามล้างตามผลาญฉันอยู่ได้ ลูกหลานคนอื่นเขาไปร่ำไปเรียนกันแต่แก หาเรื่องไปตีคนอื่นเขา
พอแล้ว ถ้าเกลียดผมมากขนาดนั้น ป้าประกันตัวเสียค่าปรับให้ผมออกมาทำไม
ฉันก็ไม่ได้อยากให้ออกมานักหรอกแต่ลุงเสริฐเขาสงสารเขาเสียค่าปรับให้แก ไม่อย่างนั้นแกก็คงไม่ได้มายืนเถียงฉันแบบนี้หรอก
เออผมมันเลวป้าพอใจหรือยัง
ไอ้เดียวไอ้เดียว ถ้าเก่งนักก็หาเงินมาใช้ลุงเสริฐเขาเองแล้วกัน
เน่ไอบอล
อะไรป้าคนทำงานอยู่ไม่เห็นเหรอ
หืมป้าบ้านแกสิร้านฉันก็อยู่ตรงนี้ทำไมไม่ไปวางไว้ที่โต๊ะฉันต้องถอมาหยิบให้แกเนี่ย
โหเจ๊บ่นอะไรแต่เช้าเนี่ยอุตส่าห์ล้างน้ำเปล่าให้เลยนะ
เออขอบพระคุณทีหลังไม่ต้องก็ได้นะ
หืมบ่นเก่งขนาดนี้น่าเอาครีมไม่กินเนาะ
เอา ผัดกะเพราหมูกรอบจานหนึ่งพี่บีมไข่ดาวด้วยนะ
แกจะเรียนมาทำไมไว้เดี่ยว สักวันแกก็ต้องนอนจอดที่ป้ายรถเมล์อยู่แล้ว หรือไม่แกก็ต้องติดคุกไปตลอดชีวิต เพราะคนอย่างพวกแกมันไม่มีอนาคตอยู่แล้ว
อย่าพูดมากนะพี่บีมรีบๆทำเถอะเดี๋ยวผมไปโรงเรียนสาย
<laughs> ปากดี ทำตัวให้มันดีเหมือนปากเถอะ ไอ้พวกเก่งจะตีกัน
พี่บีมผมสั่งผัดกะเพราหมูกรอบไข่ดาวไม่ใช่เหรอ
หมูกรอบมันแพงแกจะกินดีไปทำไมเดี๋ยวออกจากร้านฉันไปแกก็ไปตีกันแล้ว โถ่เอ้ยไอ้พวกไม่มีพ่อแม่คอยสั่งสอน หน่อย ถ้ามาเป็นกินไม่ลง น้ำหน้าอย่างแกถามหน่อยเถอะถ้าไม่มีฉันกับแม่แกจะอยู่ยังไงใครจะส่งแกเรียน
อีกแล้วเหรอเนี่ย
รีบกิน แล้วก็รีบไสหัวไป ไปไหนก็ได้ให้มันพ้นไปจากที่นี่ เพราะครอบครัวฉันเบื่อแกจนพอไอ้เดียว
เฮ้ย มันอะไรกันนักหนา
คุณออมอย่าครับ
พี่บีมกับป้าเกลียดอะไรผมนักหนาฮะ
มา มา ไอเดียวมันบ้าไปแล้วแม่ มา
ไป ไปพี่คนอยู่นี่ไปพี่คนอยู่นี่ไปเดี๋ยวนี้เฮ้ยอีเด็กคน เลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆเลยไปเลยนะไปไกลๆจากร้านฉันเลยนะ
แม่ หนูกลัวมันเหรอแม่
สวัสดีครับคุณออม
ไม่ต้องไหว้หรอกเดียวเรารุ่นเดียวกัน นั่งก่อนสิ
ลุงเสริฐไม่อยู่หรอครับคุณออม
เมื่อกี้โทรคุยกับออมพ่อใกล้จะถึงแล้วแหละมีธุระอะไรกับพ่อเหรอ
พอดีผมจะมาขอบคุณที่ลุงเขาช่วยเสียค่าปรับให้ผม แล้วก็ จะมาขอยืมเงินด้วยครับ
เอ้า นั่นคุณพ่อมาพอดีเลย
สวัสดีครับลุงเสริฐ
สวัสดีลูก แล้วไม่ไปโรงเรียนเหรอเนี่ย
พอดี เดี๋ยวเขาจะมาขอบคุณพ่อเรื่องวันนั้นนะคะแล้วก็ จะมายืมเงินคุณพ่อนะคะ
ผม ขอบพระคุณลุงเสริฐมากนะครับที่ช่วยเสียค่าปรับให้ผม ตอนนี้ผมโดนไล่ออกจากบ้าน ผมก็เลยจะมาขอยืมเงินลุงเสริฐเพื่อเอาไปโรงเรียนนะครับ
จะเอาเท่าไหร่ล่ะ
ใกล้ปิดเทอมแล้ว ผมขอยืมสักห้าพันครับ แล้วถ้าปิดเทอมแล้ว ผมจะทำงานหาเงินมาใช้หนี้ครับลุงเสริฐ
ดูแล้วเธอก็เป็นคนตั้งใจเรียนนี่ แล้วทำไมถึงชอบท้าตีท้าต่อย มีเรื่องกับชาวบ้านเขาล่ะ
จริงๆผมก็ไม่ได้อยากมีเรื่องหรอกครับแต่วันนั้นผมนั่งรถไปโรงเรียนแล้วก็เจอโรงเรียนคู่อริที่ป้ายรถเมล์ ก็เลยมีเรื่องกันครับ
ก็รู้อยู่นี่ว่าลงไปจะต้องมีเรื่อง แล้วลงไปทำไมล่ะ
ผมก็ ลงไปตามเพื่อนนะครับ
แล้วตอนโดนจับเพื่อนได้มาช่วยหรือเปล่าล่ะเดียว
เอาอย่างนี้ ฉันเพิ่งเปิดอู่ใหม่ใกล้กับโรงเรียนของเธอ หลังเลิกเรียน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ปิดเทอม เธอก็ไปทำงานที่อู่นั้น กินนอนอยู่ที่นั่น จะได้ส่งเสียตัวเองเรียนด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับลุงเสริฐ
ไม่เป็นไรลูก ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานนะ
ครับ คุณออมผมได้ทำงานแล้ว
ดีใจด้วยนะเดียว อย่าทำให้คุณพ่อฉันผิดหวังนะ
ไม่ผิดหวังครับคุณออม ผมสัญญาเลย
ไปโรงเรียนกันได้แล้วไป
ครับ
ค่ะ เดียว ติดรถฉันไปไหม
ได้ครับคุณออม
ฉันจะยื้อต่อไปก็ไม่ไหวแล้ว จะยืมเงินลุงเสริฐต่อฉันก็ไม่กล้า ลำพังเงินที่ยืมมาสองแสนยังไม่มีปัญญาจะใช้เลย
ฉันเข้าใจนะ แต่ก็น่าใจหาย เคยอยู่ด้วยกันมาตั้งนาน แล้วนี่ป้าจุ๋มจะเอายังไงเหรอ
ก็คงต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น ส่วนที่นี่ก็ให้เขายึดไป เออลุงเสริฐ
อะไรเหรอป้าจุ๋ม
ได้ข่าวของมะเดี่ยวบ้างไหม
แม่ จะไปถามถึงมันทำไม
เผื่อเราย้ายบ้านจะได้ส่งข่าวให้มันรู้
เราไล่มันออกไปขนาดนั้น มันคงไม่สนใจเราแล้วแหละ
ตอนนี้มะเดี่ยวอยู่กับผม
อะไรนะลุงเสริฐ
เขากำลังจะแต่งงาน
มะเดี่ยวจะแต่งงาน
เงินก้อนนี้ ผมเอามาตอบแทนบุญคุณป้าครับ
ขอบใจมากนะลูก ป้าก็ต้องขอโทษเรื่องในอดีตด้วยนะลูก
เดี๋ยว พี่ก็ต้องขอโทษแกด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับ ถ้าวันนั้นไม่มีป้ากับพี่บีมคอยช่วยผมมา ผมก็คงไม่มีวันนี้ครับ
คุณออมคะ
คะ
ยินดีด้วยนะคะสำหรับเรื่องงานแต่งงาน
ขอบคุณค่ะ อย่าลืมไปงานแต่งของเราสองคนนะคะ
ไม่ลืมแน่นอนค่ะคุณออม
งานแบบนี้พวกเราไม่พลาดแน่นอนค่ะ
จำไว้นะคะ บางช่วงเวลาของชีวิต เราแค่ต้องการกำลังใจจากคนในครอบครัว ไม่ใช่คำด่าทอ หรือคำดูถูกต่างๆนานานะคะ
ยิ่งปัดยิ่งมีนะเนี่ย
แม่บ้านคนขับรถ
คุณจุ๋ม
คุณจุ๋ม
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ฉันไม่โอเคกับพฤติกรรมของพวกเธอสองคนมากๆเลยนะ เป็นพนักงานใหม่ด้วยกันทั้งคู่กล้าพอดรักกันกลางวันแสกๆไม่อายฟ้าอายดินกันบ้างหรือไง
เออคือหนู
ไม่ต้องพูด ฉันไม่อนุญาตให้ใครพูดนอกจากฉันคนเดียว
แต่ว่าคุณจุ๋มครับมีคนแกล้งพวกเรานะครับ ทั้งหมดที่คุณจุ๋มเห็นมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณจุ๋มคิดนะครับ
นี่นายหาว่าฉันคิดไปเองเหรอคนขับรถเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
คุณจุ๋มคะใจเย็นๆนะคะโยกน่ะเตือนพวกเขาสองคนแล้วว่ามันดูไม่ดีเขาก็ไม่เชื่อ
นี่เธอทำไมเป็นคนพูดจาโกหกปั้นน้ำเป็นตัวแบบนี้คะนิสัยไม่ดีเลยนะ
อะไรใครโกหกฉันพูดความจริงทั้งนั้น ให้หนูสาบานก็ได้นะคะคุณจุ๋ม หยกไม่ได้พูดโกหกนะคะ
พอพอพอฉันเชื่อเธอ ไป แม่บ้านคนขับรถไปทำงานได้แล้ว
ค่ะ
ครับ
สะใจจริงๆ
โยกฉันรู้นะว่าเธอเป็นคนแกล้งสองคนนั้น แต่ฉันไม่เอาเรื่องเธอหรอกเพราะฉันมีเรื่องจะให้เธอช่วย
เรื่อง เรื่องอะไรคะคุณจุ๋ม
วันนี้ฉันไปหาคุณออมมา คุณออมบอกว่าอีกไม่กี่วันฉันก็จะต้องออกจากตำแหน่งรักษาการประธานบริษัท เพราะทายาท แอล เค ที Group ตัวจริงจะกลับมาทำหน้าที่แล้ว
หุยแล้วแบบนี้หยกจะช่วยอะไรคุณจุ๋มได้ล่ะคะ
ช่วยได้สิในพินัยกรรมของท่านดอกเตอรดนัยระบุไว้ว่า หากทายาทของตนไม่ได้แต่งงานกับคู่หมั้นที่เคยมั่นหมายเอาไว้ ฉันผู้เป็นคนเก่าคนแก่จะมีสิทธิ์ดูแลบริษัทต่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเธอต้องแต่งงานกับลูกท่านด็อกเตอร์ดนัย
ค่ะคุณจุ๋ม แล้ว ทายาทกับคู่หมั้นของเขาคือใครคะ หยกจะไปเจอเขาได้ยังไง
ฉันก็ไม่รู้มีแค่คุณออมเท่านั้นที่รู้ เขาไม่บอกเรื่องนี้กับฉันแต่ฉันเชื่อว่าอีกไม่กี่วัน เขาจะต้องเข้ามาที่บริษัทแน่
งั้นคุณจุ๋มสบายใจได้เลยค่ะเรื่องจับผู้ชายหยกถนัด
อืม ฉันจะคอยดู
อ่ะเรียบร้อยคราวหลังก็ระวังหน่อยนะคุณ
ขอบใจมากนะนาย
ไม่เป็นไร
นี่นาย นายเคยมีความรักไหม
ไม่เคยนะ
ทำไมอ่ะรักสันโดษเหรอ ไม่อยากมีความรักว่างั้น
เปล่า แค่ถูกครอบครัวคุมถุงชนตั้งแต่เด็กเลยไม่คิดว่าความรักมันมีจริง
โธ่นายจะคิดมากไปทำไมล่ะฉันคิดว่าความรักจริงๆมันเป็นสิ่งสวยงามนะ คนเราถ้าไม่ชอบกันก็แค่บอกกันตรงๆความรักมันบังคับกันไม่ได้จริงไหม
อืมก็จริงอย่างที่เธอพูดนะ
แล้วนายชอบผู้หญิงแบบไหนอะมีสเปคไหมเดี๋ยวฉันช่วยหาให้
ทำไม หัวใจเราเต้นแรงขนาดนี้นะ เอ่อฉันชอบแบบ
แบบไหน
แบบ
แบบ
ลูกหมู ลูกหมูเธอช่วยเอาเสื้อฉันไปทำความสะอาดให้หน่อยนะพอดีฉันไม่ต้องใช้มันแล้วนะ
นี่มันอะไรกันหยกเธอไม่ต้องใส่ชุดแม่บ้านแล้วเหรอ
ฉันพักงานชั่วคราวจ้ะตอนนี้ฉันรับจ็อบพิเศษ
คุณหมายความว่ายังไงล่ะครับ ผมไม่เข้าใจ
ก็หมายความว่า ตอนนี้หยกเขาอยู่สูงกว่าพวกเธอยังไงล่ะ <laughs>
ที่ฉันแต่งตัวสวยแบบนี้เพราะฉันรอที่จะได้แต่งงานกับลูกชายท่านด็อกเตอร์ดนัย
ลูกชายท่านด็อกเตอร์ดนัย เขาจะมาแต่งงานกับเธอจริงๆเหรอโยก
ก็ใช่นะสิฉันสวยขนาดนี้ คุณจุ๋มคะหยกทำงานให้คุณจุ๋มขนาดนี้หยกขออะไรคุณจุ๋มสักอย่างได้ไหมคะ คุณจุ๋มช่วย ไล่เยลูกหมูออกให้หยกหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิเพื่อผลประโยชน์ฉันทำได้ทุกอย่าง ลูกหมู ออกไป เธอไม่ใช่พนักงานของบริษัทนี้แล้ว
ไม่ได้นะครับ คุณจะไล่ลูกหมูออกโดยไม่มีเหตุผลแบบนี้ไม่ได้
หืมไอ้คนขับรถแกไม่มีสิทธิ์มาต่อรองอะไรทั้งนั้นหรือแกจะออกไปพร้อมกับมันก็ได้นะ
ใช่ ออกไปพร้อมกันเลยแล้วเดี๋ยวฉันจะส่งการ์ดงานแต่งตามไปทีหลังนะจ๊ะ
ไม่มีวันนั้นหรอกครับเพราะผมจะไม่แต่งงานกับคนอย่างคุณ
อะไรไอ้คนขับรถใครจะไปแต่งงานกับคนอย่างแกฮะประสาทหรือเปล่าเนี่ยฉันจะแต่งงานกับทายาท แอล เค ที Group
ก็ผมนี่แหละครับทายาท แอล เค ที Group ลูกชายคนเดียวของท่านดอกเตอร์ดนัย
ไม่จริงอ่ะฉันจะเชื่อแกได้ยังไง
นั่นสิ แอบอ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้อย่าไปเชื่อนะคะคุณจุ๋ม
ถ้าพวกคุณไม่เชื่อ งั้นพวกคุณดูนามสกุลผมนะ
จริงด้วย ทายาทของท่านดรดนัยจริงๆด้วย ขอโทษค่ะขอโทษ
ขอโทษค่ะหยกไม่ได้ตั้งใจจะล่วงเกินค่ะ
พวกคุณนี่นะ ถ้าพวกคุณไม่รู้ว่าผมเป็นใคร พวกคุณก็คงไม่สำนึกหรอก
จุ๋มขอโทษจริงๆนะคะคุณปีเตอร์จุ๋มไม่คิดว่าคุณปีเตอร์จะเข้ามาบริษัทในนามคนขับรถ แต่คุณปีเตอร์ไม่ต้องกังวลนะคะจุ๋มจะไม่ให้เยโยกแต่งงานกับคุณปีเตอร์แน่นอนเพราะมันไม่เหมาะสมค่ะเดี๋ยวจุ๋มหาผู้หญิงให้ใหม่นะคะ
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณสำหรับความหวังดี แต่ผมไม่ได้ขอ
อ้าวทำไมล่ะคะคุณปีเตอร์ยังจะไปรอคู่หมั้นของคุณอีกเหรอคะป่านนี้ผู้หญิงคนนั้นคงหายสาบสูญไปจากโลกแล้วมั้งคะไม่ต้องไปรอหรอกค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ได้หายไปไหนหรอกค่ะ เขายืนอยู่ตรงหน้าพวกคุณแล้ว ฉัน ลูกหมูสุกัญญาเป็นลูกสาวของคุณแม่ระดาและเป็นคู่หมั้นของคุณปีเตอร์ค่ะ
คุณพูดจริงเหรอลูกหมู คุณเป็นคู่หมั้นของผมจริงๆเหรอ
จริงค่ะ ที่ฉันมาสมัครเป็นแม่บ้านที่นี่เพราะฉันอยากรู้ว่าคู่หมั้นของฉันนิสัยเป็นยังไง ฉันกะจะมาเซอร์ไพรส์นะคะแต่คุณก็มาเซอร์ไพรส์ฉันเหมือนกัน
อ้าว คุณลูกหมู สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ได้เจอคู่หมั้นหรือยัง
เจอแล้วค่ะ
อ้าว คุณปีเตอร์ มาแบบนี้ ออมเกือบจำไม่ได้เลยนะคะเนี่ย
คุณออมครับ ผมพร้อมแต่งงานกับคู่หมั้นของผมแล้วนะครับ ลูกหมู เราแต่งงานกันนะ
ค่ะ ตกลง
จบกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ฉันฝันไว้ ฉันจะเป็นลม
นี่แหละนะที่เขาว่า อย่าไปอยากได้ของคนอื่น อะไรที่มันเป็นของเรา มันก็จะเป็นของเรา อะไรที่มันไม่ใช่ของเรา มันก็ไม่มีวันเป็นของเราไปได้
คุณจุ๋มอย่าเพิ่งเป็นลมนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก